ชาวบ้านบ้านเปียงกอกตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่ประสบภัยจากน้ำจากอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปกได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านเมื่อคืนที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมายังหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ นายอริยะแก้วแกง ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบบ้านพังเสียหายทั้งหลังต่างหมดหวังเพราะบ้านและทรัพย์สินที่หามาตลอดทั้งชีวิตต้องหมดสิ้นไปกับน้ำป่าครั้งนี้ชาวบ้านบอกว่าต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือหาที่อยู่อาศัยให้ใหม่และไม่ต้องการอยู่พื้นที่เดิมเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีก
บ้านนี้ผมจะมาอยู่นั่นแหละครับผมกลัวเนาะเพราะมันใกล้น้ำมันไปครับ ผมจะไปอยู่ที่อื่นเนาะ
เหตุการณ์น้ำป่าครั้งนี้ถือเป็นครั้งรุนแรงที่สุดในรอบปีของจังหวัดเชียงใหม่นอกจากจะทำให้มีเด็กเสียชีวิตสองรายบ้านเรือนของชาวบ้านพังกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนแล้วยังทำให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเชียงใหม่และโรงงานพลังไฟฟ้าแม่ใจของมูลนิธิชัยพัฒนาได้รับความเสียหายและมีรถของพนักงานที่กำลังจะเดินทางกลับที่พักถูกน้ำป่าพัดเสียหายเพิ่มอีกสองคัน จุดที่ดิฉันยังอยู่ตรงนี้นะคะคือบริเวณลงจากพลังน้ำแม่ใจค่ะของโครงการชัยพัฒนานะคะซึ่งขณะนี้ได้รับความเสียหายเหตุจากน้ำป่าจากดอยอุทยานฟ้าห่มปกนะคะไหลเข้ามาท่วมนะคะจนทำให้โรงไฟฟ้าแห่งนี้ได้รับความเสียหายค่ะล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บริเวณวัดเปียงกอกซึ่งวันนี้นายบุญทรงเตยาภิรมย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและเร่งช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ประสบภัยที่ลูกชายเสียชีวิตพร้อมให้กำลังใจและรับปากจะดูแลผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคน
ก็ถามว่าลูกหนูทั้งสองคนเล็กอะนายกเขาก็ร้องไห้อะค่ะก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่เขาเป็นห่วงหนูอะค่ะ
ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังผาเมืองเร่งนำเครื่องจักรเข้าเคลียร์พื้นที่เพื่อนำท่อนไม้และดินโคลนออกเพื่อเปิดทางสัญจรแล้วเบื้องต้นจากการสำรวจข้อมูลของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่พบว่าขณะนี้มีความเสียหายมีรถยนต์ของชาวบ้านเสียหาย สิบเอ็ด คันเครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งพัน กว่าชิ้นพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย หนึ่งพัน กว่าไร่สะพานเสียหาย สี่ แห่งคิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ สองร้อย ล้านบาทกนิกาด้วงแพงรายงาน